วันนี้เราก็ จะมาสร้างมหาทานบารมีกันใช่ไหมจ๊ะ
ใช่ครับ
วันพรุ่งนี้ก็ เป็นวันที่เราได้ไปกราบอาราธนา พระเถรานุเถระ 3,000 วัดทั่วประเทศ ให้ท่านมาเป็นเนื้อนาบุญของเรา เราจะได้มีโอกาสทำบุญในบุญญาเขต
ครับ
ซึ่งเราก็ได้ทราบอานิสงส์กันดีอยู่แล้ว
ครับ
ทำบุญในบุญญาเขตของพระรัตนตรัยเนี่ย มีอานิสงส์ยิ่งใหญ่ไพศาล
ครับ
มาก มากกว่าทำบุญที่นอกบุญญาเขต เหมือนอย่างท่านอินทกะเทวบุตรกับท่านอังกุระเทวบุตร ซึ่ง ท่านอังกุระเทวบุตรเกิดในยุคที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าไม่ได้บังเกิดขึ้น แต่ท่านอินทกะ เกิดในยุคที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าของพระองค์นี้ บังเกิดขึ้น
ครับ
ท่านอินทกะ ตอนเป็นมนุษย์ ใส่บาตรแค่ทัพพีเดียว กับพระอนุรุทธะพระอรหันต์
ครับ
ยังได้อานิสงส์ตั้ง ยิ่งใหญ่ไพศาลทีเดียว ถ้าจับเวลาแล้วก็ไปถึง1 นาทีเนี่ย
ครับ
ยังได้ ไปเป็นเทวบุตร นั่งใกล้ชิดพระสัมมาสัมพุทธเจ้าบนชั้นดาวดึงส์ เมื่อพระองค์เสด็จขึ้นไปบนดาวดึงส์ ส่วนท่านอังกุระนั่นน่ะ ทำอยู่ยาวนานทีเดียว ในโลกมนุษย์ยุคที่ ไม่มีเนื้อนาบุญ สงเคราะห์โลกทำสาธารณกุศล ทำทุกอย่างแต่ที่เด่นๆที่มีบันทึกเอาไว้ก็ เลี้ยง ข้าวปลาอาหารแก่คนยากคนจน ทำเป็นหมื่นปี ยังนั่งห่างจาก อินทกะเทวบุตรถึง12 โยชน์ ซึ่งไกลลิบเลย โยชน์หนึ่งก็ ประมาณ16 กิโล ก็เป็น100 กิโลเลยนะ
ครับ
ไกลกันทีเดียว นั่นท่านอินทกะทำบุญ กับพระอรหันต์องค์เดียว แต่นี่เราถวายเป็นมหาสังฆทานนะ ได้อานิสงส์ที่ ยิ่งใหญ่กว่า ท่านอินทกะเทวบุตรทำกับพระอรหันต์ซะอีก เพราะว่าทำกับหมู่สงฆ์ไม่เฉพาะเจาะจงว่าเป็นรูปใด ใจเราขยายกว้างขวาง 3,000 รูปที่ เป็นระดับเจ้าวาด ที่ท่านจะมาในวันพรุ่งนี้นะ ล้วนแต่ได้อุทิศชีวิต ศึกษาพระธรรมวินัย แล้วก็ สืบทอดอายุพระพุทธศาสนา รวมทั้งปกป้องพระศาสนาไว้ด้วยชีวิตทีเดียว อยู่แดนไกลเนี่ย ไกลจากถิ่นที่เจริญ เพราะฉะนั้นถ้าไม่รักพระศาสนากันจริงๆแล้วเนี่ยอยู่ยาก แต่ท่านอยู่อย่างมีความสุขในถิ่นทุรกันดาร ได้ความสุข ในเพศของสมณะ เพราะฉะนั้นคุณธรรมคุณวิเศษ จึงมีแด่ ทุกๆรูป มากบ้างน้อยบ้าง ตามกำลังบารมีและความเพียร ของแต่ละรูป เพราะฉะนั้นถวายเป็นมหาสังฆทานนี่มันบุญยิ่งใหญ่ทีเดียวนะ ถ้าเรียงกันมาเลยเนี่ย ตั้งแต่ ให้ข้าวให้น้ำกับสัตว์เดรัจฉานไล่เรื่อยกันไปเลย คนทุศีลคนมีศีลคนได้ฌานสมาบัติ โคตรภูบุคคลพระโสดาบันพระสกิทาคามีพระอนาคามี พระอรหันต์พระปัจเจกพระเจ้าพระสัพพัญญู พระเจ้าล้วน สู้ถวายสังฆทานไม่ได้เลย นี่มีอยู่ในตำรับตำราใช่ป่ะจ๊ะ พระลูกชาย
มีครับหลวงพ่อครับ
อยู่ในตำรับตำรานี่แหละ วันพรุ่งนี้เราจะได้ทำบุญใหญ่ ถึง 3,000 วัด ซึ่ง ลูกพระราช ก็คงจะทราบดีแล้วว่าการที่ เราจะทำให้ครบทีเดียว 3,000 วัด โดยการ ตะลอนตะลอนกันมาอย่างนั้นนะ โอ้โหมันยาวนานกว่าจะครบ
ครับ
เวลาเราก็ไม่ค่อยจะว่างจากการทำมาหากิน
ครับ
จากภารกิจการงานเรื่องครอบครัวมั่งธุรกิจการงาน อะไรสารพัดละ แล้วไปก็ต้องเสี่ยงภัยด้วย
ครับ
เสี่ยงภัย ไปทางบกก็เสี่ยงทางบกไปทางน้ำเสี่ยงทางน้ำไปทางอากาศเสี่ยงหมดเสี่ยงทางอากาศ บางวัดต้องขึ้นเขาลงห้วยก็ไม่อย่างนั้นเนี่ย
ครับ
จะมีใจถึงสักกี่คนนะเนี่ย เข้าป่าข้ามเขา ขึ้นเขาลงห้วยก็ไม่อย่างนั้นไม่ใช่ง่ายนะ
ครับ
จะลองนึกดูสิ
ครับ
แต่นี่ เราไปกราบอาราธนาท่าน ท่านมาด้วยความเต็มใจสมัครใจมา มีปีติยินดี ไม่ใช่ว่าจะมารับทายธรรมอะไรจากเราหรอก เพราะท่านเป็นผู้ที่พอแล้ว มีความเป็นอยู่เป็นสุขโดยธรรมะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า มีอาหารไปมื้อหนึ่ง ก็แค่นั้นเอง ชีวิตของสมณะไม่ได้ต้องการอะไรไปมากกว่านี้นะ ทีนี้ท่านเห็นความตั้งใจจริง ตั้งใจดีของพวกเราเนี่ย ที่อยากจะสร้างมหาทานบารมี ท่านถึงได้ เดินทางจากถิ่นทุรกันดาร ไกลบ้านไกลบ้าน มารวมประชุมกัน มาเป็นเนื้อนาบุญให้กับเรา และท่านก็จะได้มีโอกาสพบปะเจอกัน ในระหว่าง เพื่อนสหธรรมิกด้วยกัน เพื่อจะได้ทำความคุ้นเคยพูดคุยกัน เกี่ยวกับเรื่องว่าทำอย่างไรถึงจะรักษาพระพุทธศาสนาและสืบทอดไปให้ยาวนานที่สุด นี่ ท่านถึงได้มา สหธรรมิก สหธรรมิกก็คือเพื่อนผู้ประพฤติธรรมด้วยกัน อย่างพวกเรานี่ก็เป็นสหธรรมิกกัน
ครับ
ประพฤติธรรมร่วมกันสร้างบารมีร่วมกัน มี ศีลห้า ศีลแปดเป็นครั้งคราว แต่สหธรรมิกของพระ ก็ศีล227 ของเณรกับศีล10อย่างนี้เป็นต้น
ครับ
อาจารย์เขาเรียกสหธรรมิก
ครับ
ประพฤติธรรมร่วมกัน เมื่อเราเกิดมาสร้างบารมีเนี่ย มันก็ต้องใช้ทุกอนุวินาทีกับสิ่งที่เรามีอยู่เนี่ย ทรัพยากรที่เรามีเนี่ย สร้างมันให้เต็มที่ ในยุคนี้ยังมีเนื้อนาบุญอยู่ ยังมีบุญญาเขต ของพระรัตนตรัยอยู่ แล้วเราก็ได้รับทราบทุกวันกรอกกันอยู่ทุกวันกรอกหูไปเรื่อยๆพอทำบุญในบุญญาเขตมาได้อานิสงส์เยอะ
ครับ
ทำน้อยได้มากทำมากก็มากเป็นทัพทวีไปเลย
ครับ
เพราะฉะนั้นนี่ต้อง เมื่อเกิดมาเป็นนักสร้างบารมี ต้องไวต่อการสร้างบารมี
ครับ
แล้วต้องไวกว่าแสง
ครับ
จนแสงแซงไม่ทันอย่างนี้แหละ ถึงจะเรียกว่านักสร้างบารมีนะจ๊ะ
ครับ
เวลาสมบัติมาเร็วแรงเนี่ยแสงแซงไม่ทันทีเดียว หนีขึ้นต้นไม้ก็หนีไม่พ้น
ครับ
ไปอยู่บนยอดตึกยอดเขา หนีไม่พ้น โน่นไปชั้นดาวดึงส์ตามไปชั้นดาวดึงส์ขึ้นไปดุสิตตามไปดุสิต
ครับ
อย่าบ่นแล้วก็แล้วกัน ลืมตามว่าโอ้ สมบัติเยอะแยะเลย ทำไมมันเยอะอย่างนี้นี่แหละเห็นไหม เราประกอบเหตุอย่างไรเราก็ต้อง ได้ผลอย่างนั้น เหลืออีกหนึ่งวันเนี่ยโดยเฉพาะคืนนี้ ต้อง เตรียมตัว เตรียมใจ ให้ใจใสๆอย่าให้มันหมอง ใจที่ใสนี่แหละเหมาะสมที่จะเป็นภาชนะ รองรับบุญใหญ่ที่จะเกิดขึ้น แล้วถ้าเราจำหลักวิชาได้ว่าก่อนทำกำลังทำ หลังจากทำแล้วต้องปลื้ม
ครับ
ต้องปลื้มทั้งสามคราว มีปีติมีความภาคภูมิใจ ตอนใกล้ๆเราจะละโลกจะมีใครถามว่าตลอดชีวิตมาเนี่ย มีเรื่องที่ทำให้ นึกและปีติและภาคภูมิใจเนี่ยบ้างไหม
ครับ
โอ้โห ยกมือไม่ไหวก็พูดไปเลยเยอะแยะ เลี้ยงพระ ตั้งเยอะล้านองค์อะไรเงี้ย บอมไปแล้วทีละแสนองค์
ครับ
สร้างธรรมกายเจดีย์พระธรรมกายประจำตัว ทุกๆบุญนั่นแหละ ที่มิสเตอร์โปรเจกต์คิดให้นั่นนะ ล้วนนำมาซึ่งความปลื้มปิติรู้จักไหมมิสเตอร์โปรเจกต์
รู้จักครับ
ใครจ๊ะ
พระราชครับ
<laughs> มิสเตอร์โปรเจกต์ แล้วยังหนีไปซะก่อน
ไม่มีครับ
<laughs> เราจะนั่งทำบ้านก็เลยหรือจะฟัง case study สักเคสหนึ่งก่อนนะ
ฟังก่อนครับ
ทำไมชอบ case study กันเถอะ
ฟังแล้วจะได้มาปรับปรุงชีวิตให้ดีขึ้นครับ
เหรอ
ครับ
พอมีเหตุผล เอาข้างก็ถูดีกัน ก็ท่าดี ก็เอาสั้นๆกันแล้วกันเดี๋ยวเราจะได้มีเวลา นั่งธรรมะทำใจให้ใสๆเรื่อง ที่จะเล่าในวันนี้ก็ เป็นเรื่องของ ยอดผู้นำบุญยอดกัลยาณมิตร ยอดนักสร้างบารมีท่านหนึ่ง ที่ ท่านใช้ชีวิตในการสร้างบารมีมา ตั้งแต่ยังไม่มีวัดพระธรรมกาย
อ๋อ
ยังไม่มี 2,000 ไร่
ครับ
มีแค่เพียงบ้านธรรมประสิทธิ์
ครับ
หลังก็ไม่ได้ใหญ่อะไรมากปานกลาง2 ชั้น ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้น ในการรวบรวมผู้มีบุญทั้งหลาย มาสร้างบารมี ท่านที่ท่านก็สร้างบารมีกันมาตั้ง ยาวนานทีเดียว ไม่เคยตกสักบุญเลย ตลอดระยะเวลา33 ปี
โอ้
แต่ตอนนี้ท่านก็เดินทางไปแล้วนะ
อ๋อ
เดินทางไปล่วงหน้า
ครับ
33 ปีเนี่ยไม่เคยขาดเลย แต่มันในช่วงบั้นปลายของชีวิต ท่าน ความทรงจำไม่ค่อยจะดี แต่ก่อนหน้านี้เนี่ยปฏิบัติธรรมก็ ดีทีเดียว เข้าถึงพระในตัว ชัดใสแจ่ม แล้วก็ชวนลูกชวนหลาน ชวนสมาชิกภายในครอบครัว ญาติสนิทมิตรสหายทั้งหลายเข้าวัด มาสร้างบารมีมาประพฤติปฏิบัติธรรมให้ทานรักษาศีลเจริญภาวนา ตลอดเลย บุญที่ท่านทำเป็นอาจิณกรรมนั่นเนี่ย หลวงพ่อว่า พวกเราเนี่ยสันนิษฐานกันได้เลย แต่ทำบุญขนาดนี้คติของท่านจะเป็นอย่างไร แต่ว่ามันมีข้อที่น่าศึกษาที่ว่า5 ปีสุดท้ายเนี่ยท่านหลงหลงลืมลืม จำอะไรไม่ค่อยจะได้
ครับ
แต่ว่า ลูกหลานของท่านก็กรอกหูไปเรื่อยๆบุญนั่นบุญนี่บุญนู่นบุญสารพัดบุญ
อ๋อ ครับ
ท่านสิ้นอายุ85
อ๋อ
ก็จะได้เราก็น่าศึกษาว่ารับรู้ได้ไหม
ครับ
ไอ้ตรงเนี้ย
ครับ
ในช่วงบั้นปลายของชีวิต เราไปดูกันตอนสุดท้ายเลย
ครับ
ในวันที่ท่านจะเดินทางไกลเนี่ย
ครับ
ว่า สิ่งที่ลูกหลาน กรอกหูเรื่อย ให้นึกถึงพระให้นึกถึงบุญแต่ท่านก็ ไม่หือไม่อืออะไรท่านก็ เฉยๆ ในวันสุดท้ายนี่ ปรากฏว่าท่านรับได้
โอ้
แต่พูดไม่ได้
โอ้
กายละเอียดภายในนี่รับรู้
โอ้
แต่ไม่มีแรงพูดอะไร
ครับ
และก็ระลึกได้ ทุกๆบุญที่ บุตรหลาน สมาชิกในครอบครัวที่ดูแลท่านใกล้ชิด กรอกหูเรื่อยๆ
ครับ
ท่านรับรู้ได้ ทั้งๆที่นอนอยู่อย่างนั้นแหละ เพราะฉะนั้นจิตตอนนั้นของท่าน ผ่องใส ทุกๆบุญเนี่ยมาออหมดเลย
โอ้
มาออมาจ่อ ที่กลางกายของท่าน เห็นชัดเจน แล้วก็ เห็นเทวดามาด้วย
โอ้
มาห้อมล้อม
ครับ
แต่เทวดานั่นคือบริวารของท่าน
อ๋อครับ
มาห้อมล้อมนะ บริวารมาจากชั้นดุสิต
โอ้
มาจากชั้นดุสิต เพราะท่านมุ่งกันมาตั้งแต่บ้านธรรมประสิทธิ์แล้ว
ครับ
จะไปอยู่ที่ตรงนี้ ทำบุญไปอธิษฐานไป เรื่อยใจจดจ่ออยู่ ที่นี้บริวารรู้ได้อย่างไร อยู่บนโน้นอยู่รู้ได้อย่างไร
ครับ
ปรากฏมันเป็นอย่างนี้ เราคงจำมหาปฏิสันถาน เทวบุตรซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่
ครับ
อยู่ในเขตนั้นนะไม่ใช่มีคนเดียวนะมีเยอะแยะนะ
อ๋อครับ
เขาจะไปเยี่ยมเยียนวิมานโน้นวิมานนี้
อ๋อ
แล้วก็ ผู้ที่ขึ้นไปภายหลังนี่ก็ เขาก็ต้องไปเยี่ยมเยียนไปตามหน้าที่
ครับ
วิมานโน้นวิมานนี้ เขาก็คุยกัน
ครับ
เหมือนมหาปฏิสันถานเป็น PR ไงแหละ
อ๋อ
ประชาสัมพันธ์ ทั่วทุกวิมานคุยไปขึ้นไปใหม่ก็
ครับ
คุย เก่าก็คุย ก็คุยกันถึงเรื่อง การสร้างบารมี
ครับ
เขาจะรู้กัน บริวารที่เกิดด้วยบุญของเจ้าของวิมาน จิตใจก็จะเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน
อ๋อ
กับเจ้านาย
ครับ
เพราะนั้นของท่านนี้ ก็ลงมาเลย รู้สังขารของเจ้านายนั้นไม่ไหวแล้ว
ครับ
ลงมา พอเจ้านายสามเฮือกนุ่มๆเฮือกนุ่มๆนุ่มๆนิ่มๆคือไม่สำแดงออก
อืมครับ ครับ ครับ
ก็มีความรู้สึกคล้ายๆตัวเองลุกขึ้น
อ๋อ
เหมือนลุกขึ้น เดินออกจากล่าง
ครับ
แล้วก็บริวารเขาก็ห้อมล้อมเลย
อ๋อ
แต่ตอนออกไปใหม่ๆก็เป็นกายมนุษย์ละเอียด
ครับ
ด้วยบุญที่ทำเป็นอาจิณกรรมเลย ทานศีลภาวนามาตลอดระยะเวลา33 ปี ห้อมล้อมไป พาทะลุข้างฝาไปเลย
โอ้
มันแปลกดีเหมือนกัน
ครับ
ทะลุไปเลย
ครับ
แต่อย่าลืมว่านี่คือ
ฝันเนี่ย
รายการฝันในฝัน
ครับ
เป็นเรื่องของฝันฝัน
ครับฝันฝัน
เราฝันในฟังก่อนนั่งธรรมะ ฝันเกี่ยวกับเรื่องเหตุเรื่องผลเรื่องอะไรต่างๆเพื่อให้จิตใจเบิกบานสบายก่อนที่เราจะปฏิบัติธรรมะกัน
ครับ ครับ
ก็เป็นความรู้ติดขาติดแข้งเอาไว้
ครับ
เชื่อก็ได้ไม่เชื่อก็ไม่เป็นไร
ครับ
นี่ คือสิ่งที่ เราตอกย้ำกันมาเกือบจะทุกคืนเลยที่เจอกัน
ครับ
คืนนี้ก็เช่นเคยก็เหมือนเหมือนกันอย่างนี้
ครับ
นะจ๊ะ
ครับ
แล้วก็ มันเห็นทั้งหยาบเห็นทั้งละเอียด
ครับ
คือเห็นทั้ง ห้องหับ ที่เป็นของมนุษย์
ครับ
แล้วเห็นราชรถที่คอย ลอยอยู่กลางอากาศซึ่งเป็นของละเอียด
อ๋อ ครับ
ปกตินี่ กายละเอียดนี่ก็อยากจะเห็นอะไรก็เห็นไม่อยากเห็นก็ไม่เห็น
อ๋อครับ
ตอนนี้เขาก็เห็นไป
ครับ
บริวารก็ไปยืนพนมมือ เรียงราย จากเตียงไปถึงราชรถนั่นเลย
โอ้
แพรวพราวรัศมีสว่าง
ครับ
แต่เจ้านายยังเป็นกายมนุษย์ละเอียดอยู่
ครับ
และบุญทุกๆบุญก็มา จะลดตรงกายมนุษย์ละเอียด ขยายเต็มส่วนก็ดึงดูด ให้เข้าถึงกายทิพย์
อ๋อ
เป็นกายทิพย์ตอนที่ ขึ้นไปนั่งอยู่ บนราชรถ
ครับ
นี่เราจะเห็นว่ามันหลากหลาย
ครับ
บางท่านไปอย่างนี้บางท่านก็ไปตื่น อยู่กลางราชรถบางท่านตื่นกลางวิมาน
ครับ
บางท่านก็วิมานลงมารับ
ครับ
มันหลากหลายนะ
ครับ
น่าศึกษาทีเดียว
ครับ
แต่ รายนี้ไปอย่างนี้
ครับ
พอนั่งเสร็จก็ กายก็เปลี่ยนไปเป็นกายทิพย์เลย ที่มีรัศมีพลาว เหมือนลุงกันนะ
อ๋อ
เหมือนเพชรต้องแสงกันนะ แพลวพลาว ผิวเหมือนมุกละเอียดละเอียด มุกใสใส
ครับ
เนียน และเครื่องแต่งตัวก็สีขาว สีขาวขาวครีมครีมนะ
ครับ
ประดับด้วยเพชร
อ๋อ
ทั้งตัวเลย สวยงาม ไอ้ตรงนี้เนี่ย บริวารเนี่ย ซึ่งรู้จักบนชั้นดุสิต
ครับ
ว่าจะต้องมาเวียนประทักษิณเนี่ยบริวารทำหน้าที่
อ๋อ อ๋อ
ทุกทีเจ้านาย
ครับ
แต่เจ้านายในช่วงหลังนี่เบลอ
อ๋อครับ
ฉะนั้นบริวารทำหน้าที่แทน
อ๋อ
บอกต้องมาเวียนอามาก็มาเลย
อ๋อ
พอมาเวียนประทักษิณนี่เห็นไหม มันดีเนี่ย
ดีครับ
มีบริวารอย่างนี้นะ
ครับ
เอาเวียนสามรอบด้วยใจชื่นบานเบิกบาน ยิ่งนึกถึงบุญนะอุ้ยนั่นก็ทำนี่ก็ทำโน่นก็ทำ
ครับ
ออกมาเป็นชุดเลยสว่าง แล้วก็ ค่อยๆ เคลื่อนกันไป กลับวิมาน
ครับ
บริวารกันเยอะแยะเต็มไปหมดเลย ตั้งแต่ซุ้มไปถึง วิมานเรือนอยู่ข้างบนยอด
ครับ
เหมือนเมืองใหญ่ๆนะ
อ๋อ
คือผ่านวิมานของ บริวาร ขึ้นไปเรื่อยก็ตั้งถึงยอด ราชรถก็จอดที่เทียบนึกออกไหม
นึกออกครับ
ที่มีมุกยื่นมา แล้วก็เข้าไป นั่งอยู่กลางวิมานตรงนั้นแหละ
ครับ
นี่ คืออาจิณกรรมของ ยอดนักสร้างบารมี
ครับ
ที่ท่านกลับไป
ครับ
ชั้นดุสิต ที่ลงมาเกิด จากตรงนั้นวิมานก็ยังอยู่ก็มี
อ๋อ
ยังจะยังอยู่
ครับ
กับพวกที่ ลงมา ในภพก่อนๆนู่น เจอกันแล้วก็เบี้ยว
อ๋อ
ไม่ค่อยมาทำบุญมั่งไม่ทำมั่ง วิมานก็หายไป
ครับ
พลัดไปเกิดชั้นจตุมั่งดาวดึง
อ๋อ
สมัยจะไปดาวดึง
ครับ
จตุเนี่ยจะเยอะ วิมานจะหายไปนะ
อ๋อ
พอมาเจอกันชาตินี้สร้างบุญกันใหม่ พอสร้างกันใหม่บางพวกก็ วิมานก็ มีคอยอยู่
อ๋อ
แต่บางพวกต้องคอยดูการสร้างบุญ
อ๋อ
ในตอนช่วงสุดท้าย
ครับ
ว่ากำลังบุญจะถึงไป
อ๋อ
ชั้นดุสิตไหม
ครับ
เพราะนั้นบางวิมานก็หายแวบไปบางวิมานก็ยังอยู่
ครับ
นี่กระจายกระจายกัน
ครับ
ไปเกิดที่นู่นที่นี่มันอายุก็ต่างกัน
ครับ
วิบากก็ต่างกัน บ้างก็หล่นตุบลงไปก็มีนะ
โอ้โห
กว่าจะย้อนกลับคืนมาได้ พวกวิมานหายมักจะเป็นพวกนี้
ครับ
หล่นตุ๊บไป
อ๋อ
คือเวลาเป็นมนุษย์เนี่ยสร้างบารมี ไม่ได้ตลอดลอดฝั่ง
ครับ
อย่างปัจจุบันนี้ก็เราสังเกตดูสิ บางพวกบางท่านเนี่ย สร้างบารมีได้ตลอดทีเดียว
ครับ
บางท่านเนี่ย เดี๋ยวก็มาเดี๋ยวก็ไม่มา พอเจอ ข่าวอะไรหน่อยก็เป็นอ้าวไปแล้ว
ครับ
ไปดูลาดเราเป็นจริงหรือเปล่า
ครับ
ถ้าไม่จริงก็จะกลับมาใหม่
อ๋อ
นี่บางพวกก็เอาฝากเข้ามาทำบุญมั่ง
ครับ
นานๆก็ชวนมาบุญใหญ่สักทีหนึ่ง
อ๋อ
เห็นไหมจ๊ะว่า
ครับ
การสร้างบารมีมันไม่เหมือนกัน
ครับ
แล้วมันจะไปอยู่ที่เดียวกันได้ยังไง
ครับ
นี่ดูปฏิปทาของเรา
ครับ
ว่าเราเป็นประเภทไหน
ครับ
บางพวกเนี่ย นานๆเข้าวัดทุกทีแล้วเผลอไปทำบาปอกุศลเข้าเอาบาป
อืม
ให้ผลก่อนทำจิตเศร้าหมองเอาหล่นไปอีกแล้ว
อ๋อ
กระจัดกระจายกันไปเนี่ย
ครับ
รถด่วนขบวนสุดท้ายนี่ รอคอยสำหรับผู้มีบุญ ใครจะกลับ ดุสิตบุรีก็ ยินดีต้อนรับ ไม่ต้องซื้อตั๋วเลย นะสร้างแต่บุญบารมีอย่างเดียวเท่านั้นแหละ
ครับ
ให้เต็มที่
ครับ
ที่ผ่านมาใครเต็มที่
อืม
กันแล้วไปพอตอนนี้ได้ยินนี่ต้องเต็มที่แล้วแหละเพราะเวลาเราเหลืออีกนิดเดียว
ครับ
ไม่มากนะ
ครับ
เวลาอยู่ในโลกนี้อย่าได้ความปัญญาวนานมันไปเดียวประดาไปนั่นแหละ อย่างน้อยนี่ต้องให้ได้กลับไปเหมือน กัลยาณมิตร พยาวละวะปรยะนั่นแหละ
อ๋อ
เมื่อกี้เนี่ย
อ๋อ
นี่คือตัวอย่างของยอดนักสร้างบารมี33 ปีเนี่ย
ครับ
ไม่เคยตกบุญเลย
อ๋อ
สั่งสมบุญกันอยู่เป็นนิจ
ครับ
เพราะฉะนั้นพวกเราจะเอายังไง จะกลับไปที่เดิมหรือว่าเอาแวะเวียนข้างทางกันซะก่อน
กลับที่เดิม คืนสู่ยากครับ
คืนสู่เหย้านะ กลับที่เดิมมันก็ต้อง ทำให้ได้เหมือนกับผู้ที่ว่ากลับที่เดิมมันแหละ
ครับ
ต้องสั่งสมบุญสั่งสมบารมีใหญ่ขาดต้องเข้มแข็ง ใช้สติใช้ปัญญา ให้ดี ในการที่จะสอนตัวเองให้ได้ จะฟังได้ยินได้ฟังอะไรมาเนี่ย ให้เอามาคิดมาพิจารณาซะก่อน แล้วก็มาดู มาไต่ถาม ไม่ใช่ว่า เขาว่าเรื่อยเปื่อยก็เชื่อกันไปเลยแล้วก็กระจัดกระจายกันไป
ครับ
อย่างนี้นี่ มันจะเจอกันยากแล้วมันก็จะถอยหลังกันไปเรื่อยๆแล้ว
ครับ
ส่วนใครที่เขาเข้มแข็ง เขามีสติปัญญาพิจารณาใคร่ครวญ แล้วก็มาไต่ถามมา ดูสิ่งที่แท้จริงความจริงมันเป็นอย่างไร พวกนี้ก็เอาตัวรอดได้
ครับ
นี่เป็นอย่างนี้นะจ๊ะ เพราะฉะนั้นเวลาที่เหลืออยู่นี้ เราไม่มีเวลาที่ จะไปโลเลลังเล เชื่อข่าวลือตื่นข่าวอะไรอย่างนั้นแล้วนะ มันเป็นเรื่องของชีวิตเรา
ครับ
ผู้ที่ทำให้เราโลเลลังเลเขาก็ไม่ได้มาช่วยเรา
ครับ
เวลาเราตายตายคนเดียวตกนรกก็คนเดียวขึ้นสวรรค์ก็คนเดียว
ครับ
ตัวเราเท่านั้นแหละ นะจ๊ะ อยากเข้าถึงพระธรรมกายกันไหมจ๊ะ
อยากครับ